ได้สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้นะตะคืนนี่ คนมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะทุกคนเฮาสิได้ยามเบ็ดแล้วก็หาเลาะยิงแล้วก็ ไปที่อัน เฮาที่อยู่เฮาแล้วก็ เฮาสิมื้อแล้ววันนี้ทุกคนเป็นมื้อที่สามแล้วมื้อสุดท้ายทุกคนเฮาสิมื้อตอนแรงๆนะ ได้หลายบ่น่ะได้หยังแน่ไปลัดเสานะ การคืนนี้พร้อมนะ
นี่ละบ้างเนาะ
ตอนนี้
เต้นนี่นก นกกระโตงเขียวเต้นละ เพื่อนเนาะอันนี้หนูไหวน้อย
โอ้มาเนาะ
เออมามา
มานมานสุดยอดมาสุดยอดพอนะ นี่ก็ สิ้นป่าอาหารของการทุกคน มีเม้น ขี้หางขี้เสื้อหรือเปล่าอันนี้เป็นกระห้ออันนี้นกกด อันนี้เป็นหนูนี่ปลาปลาเบ็ด ปลาเบ็ดนะครับ คนวันนี้เฮากับสิไปหายามเบ็ดแล้วนะ เบ็ดเฮาซื้อว่านนี้นะ เดี๋ยวเฮาก็ ไปกันเลยทุกคนไปติดตามรับชมน้ำกันทุกคนมันสิมาหรือบ่นะมื้อนี้นะ อึ๊บ อู้ทางเนี้ยเติบทุกคน ให้ ถือแล้วบ่ถือไว้ให้เขานะ
ดักแรกดักแรกได้แห้งมานนี่
ปากเลย โอ้ปลาดุกเนาะ ตัวใหญ่ตัวได้เนาะ
บ่ปรากฏบ่ปลาดุก
ปลาดุกว่า ไป ยังถืออีเลย
โอ้ สามตัวสามลางนะ
โอ้หมานแห้งเนาะ
สี่ลางนี่มันสี่ตัวบาทนี่
ใส่ ผมไม่ขี้หมูน่ะ
โอ้แบบนี้มันมีขี้โม้นะ
ลองดูสิ เออปลาอีหยังน่ะ ปลาขอปลาขอกลางเว้าไป ปึ๊บ ยังน้ำไปทุกคนเอ้ย อึ๊บอุ้ยไปปูจุ่ม อุ้ยอุ้ย โอ้มาเลิกอยู่ทางนั้นก็ได้ ทึกบ่ ทึกซ้ำ อ๋อ อึ๊บเอาสีข้ามไปวันนี้ทุกคนเพราะว่าน้ำมันบ่ได้เลิกปานใด อึ๊บ อึ๊บ นะ ปอนเพื่อปอนเพิ่นไปก้อนแล้วทุกคนน้ำผ้าไปก้อนแล้ว อึ๊บ อึ๊บ โตเลย อึ๊บ เอ้าเฮ็ดยังนี่ ฮะ ถือบ่
รู้เลยรู้เลย
ลูดโอ้ยเสียดายเด้เนาะ
บ่ถึกสับรู้
เอาไปไปยาวลังไม้ซะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้น้ำเลิกแห้งเลยแถวนี้ เลิกอยู่ อึ๊บ โอ้เจอหอนไม้นี่อีก จึงได้มันนี่อึ๊บ อึ๊บ
นี่มันตัวไม้นี่
จึงได้มันนี่อึ๊บ อึ๊บ อือทางงานชิบหายเว้ย เอ้ยเบ็ดนะฮะ ถือซ้ำ โอ้บนนี้เสือ ทางพักเอ้ยสูรีมานี่เลย รอดนี่เลย
โอ้ย
ไอ้
ได้
ถือว่าหัวหน้าขึ้นนุ่มๆแท้อะ ไปยัง โอ้เป็นตะลูแท้หัวหน้าเอามาเอามาเอามา เฮ้ย
มามา
ปลาดุกเลย ไปมันอ้ออย่ามันตอด ระวังเหยียบเอาเลยขันเหยียบนี่เจ็บเลยทุกคน เอาเอา เอา อยู่
เบ็ดคนมาเห็นป่ะ
เป็นว่างเลยทุกคนมา โอ้เดี๋ยวนี้คือสีเลิกเว้ยอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อู้ เลิกอยู่ทุกคนเลยอึ๊บ อึ๊บ อืม อืม เฮาก็แวะยามกลับทุกคนมาแต่ยามบิดกะ เฮาซื้อกลับตะวันนี่ถืออยู่บ่ หึ
โอ้กระแต
ฮะถืออยู่บ่ ให้เลย โอ้ หากระถือตัวนี้ไหมเนี่ย
กระเตะทุกคน
เอ๋ เฮ้ โอ้
ยังอุ่นอยู่
ยังอุ่นอยู่เลยหากระถือทุกคน กระแต <laughs> ถืออยู่บ่หัวหน้าหลังนั้นน่ะ อืม โอ้ นู
มันกินมัสดาได้พี่น้องไอ้ยังนี่เอามัสดาใส่
เอา มันสิดาชื่อเนาะ หนูพี่เลอะนี่นะ
เข้าไป นอนสู้เลยหนูหนูแดง
หนูแดงเนาะ
เนี่ยแล้วแบบหนูหวาน
เออคนตอนนี้เขากะมาฮอดบอนอยู่บอนเศร้าแล้วนะสิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอะไรแบบนี้นะเฮ็ดเข้าแล้วนะทุกคนแล้วก็เก็บเมื่อทุกคนเลยนี่ละหนูเฮายามกลับมันกับทุกคนแล้วก็กระแตอ่ะได้สองสามสี่ห้าหกอันนี้เนี่ยตะคืนนี่อันนี้เนี่ยอันนี้มื้อเช้านี่ทุกคนเลยอันนี้ตะคืนนี่ได้หลายอยู่ได้ทุกคนเลยพอได้กินทุกคนที่กินหนูกันทุกคนอืม
ไปเถอะ
มีมี
เป็นไปเถอะ
น้ำปูน้ำปูน้ำปูน้ำปลา
รถลงหนนะลงเลยลงออกเกมแล้วก็จี้ไปให้มันห้อยรถ
เอาเราได้ทุกคนแบบนี้นะนี่ปิ้งปลาแล้วก็จ้ำแจ่วกินในมื้อนี้นะ
มันติดมืองานดีจริง
เฮากินข้าวแล้วแล้วก็เฮาก็สิได้เกมเคิงเกมของ มือทุกคนบัดนี้ ปิ้งนกไว้ก่อนทุกคนเลย ปลาก่อนทุกคน ครับ บ่ายโมงพอเฮามือกันประมาณโย ประมาณหกโมง ประมาณนี้ได้ทุกคนฮอดบ้าน นะ โอเคงามคืน
ก็มีหนองก็มีปลาจังเลย
ผ่านผ่านแวนไป
แล้วคลิปเรื่องคลิปเดียวแล้ว
อันนั้นปิ้งนก มีบ่ปิ้งหนู
อันนี้ปิ้งยังพี่น้อง
เป็นกระถางทุกคน <laughs> กระถางจ้อยได้ดีเนาะ
มันตุ้ยเป็นไปไม่ได้
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
ได้บ่ได้บ่
ไม่วิ่งเข้าก่อนนะ มาพี่โทก็ได้ มาตามตีมาตามนี่ก็ดีโทรไม่เอา ก็ ได้ดิหาพันนี้ มาหาก็ได้
เอามานี่กะออกเดินทางทุกคน ไป อึด อึบ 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 โอ้